นิยายเสียงเรื่อง คนหัวใจเถื่อน ตอนที่3ไม่ขอร่วมทาง กัญญวีตื่นแต่เช้ารีบอาบน้ำแต่งตัว โรงแรมที่นี่สมราคาสะอาดใช้ได้ หญิงสาวแวะไปกินข้าวที่ห้องอาหารของโรงแรม เสร็จแล้วขึ้นมาเข้าห้องน้ำขนของลงไปเช็คเอาท์ข้างล่างเธอนัดให้รถตู้มารับที่หน้าโรงแรม อยากถึงบ้านย่าเร็วๆแล้ว พ่อกับแม่ยังไม่โทรมา อาจจะยังยุ่งอยู่กับหลานคนแรก ดีเหมือนกันถ้าพ่อกับแม่โทรมาถาม ว่าทำไมยังไม่ถึงบ้านย่า เธอก็ไม่แน่ใจว่าพ่อกับแม่ จะเชื่อสิ่งที่เธอจะเล่าให้ฟังไหม หญิงสาวเดาได้เลยว่าพ่อกับแม่ต้องว่าเธอเหลวไหลแน่ๆกัญญวีรู้สึกกังวลใจยังไงชอบกล เธอไม่ชอบอาการแบบนี้เลย มันเหมือนกับจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่าง เหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมา และก็ไม่เคยพลาด เป็นอย่างที่เธอสังหรณ์ใจทุกครั้ง สาธุ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ขอให้เป็นเรื่องที่ดีด้วยเถิด หญิงสาวยกมือท่วมหัว อย่าให้เกิดเรื่องร้ายเลย ไม่ว่ากับใครก็ตาม รถตู้มาตรงเวลามาก ดี เธออยากถึงบ้านย่าเร็วๆ คุณครับ กระเป๋าวางเบาะหลังสุดนะครับ เบาะข้างหลังมันค่อนข้างจะเด้ง วางกระเป๋าดีกว่า ส่วนเก้าอี้ข้างๆ ก็ให้ผู้โดยสารนั่งนะครับ ผมคืนค่าที่นั่งหนึ่งที่ ไม่เก็บค่าวางกระเป๋า คนขับรถมารับกระเป๋าของเธอไป วางไว้ที่เบาะหลังสุด ซึ่งก็มีกระเป๋าของผู้โดยสารคนอื่นวางอยู่ก่อนแล้ว บนรถมีที่นั่งว่างเหลืออยู่2ที่ แสดงว่ามีผู้โดยสารอีกคน หญิงสาวเลือกที่จะนั่งติดหน้าต่าง เอาเถอะ ถึงรถจะคันเล็กกว่ารถทัวร์ ก็ยังดีเสียกว่านั่งไปกับผู้ชายคนนั้นตลอดทาง ฝนเริ่มลงเม็ดแล้ว ฤดูฝนสินะ ภาคใต้นี่ฝนตกดีจริงๆ คิดคิดแล้วก็เป็นห่วงย่า ไม่เกินบ่ายๆ เธอคงจะถึง หญิงสาวหลับตา เมื่อคืนหลับดีก็จริง แต่ก็ไม่สนิทนัก เพราะแปลกที่ อีกอย่างเธอนอนคนเดียวด้วย คิดว่าปลอดภัยแค่ไหนก็ยังระแวงอยู่ดี เธอไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมถึงทำแบบนี้ ถ้าเธออดทนนั่งรถไปจนถึงที่หมาย คงไม่เกิดเหตุการณ์หลายอย่างตามมา กัญญวีกำลังเคลิ้มๆ ก็รู้สึกว่าเบาะข้างๆมีคนมานั่ง สักพักรถก็เคลื่อนตัวออก แต่เธอไม่ไหวแล้ว อยู่ๆก็ง่วงขึ้นมาซะงั้น เธอเอียงหัวไปพิงกับฝั่งหน้าต่าง มีหมอนรองคอ ไม่นานก็หลับ ลืมไปเลยว่าจะลืมตาดูคนข้างๆ ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ช่างเถอะ จะเป็นใครก็ช่าง เธอสบายใจแล้ว หลับต่อดีกว่า เกือบ1 ชั่วโมงบนรถตู้ กัญญาวีสะดุ้งตื่นเมื่อรู้สึกว่ารถจอดเติมน้ำมัน และไม่นานก็หลับต่อ มาตื่นอีกครั้ง เมื่อรถจอดที่สถานีขนส่งผู้โดยสาร เพื่อให้ผู้โดยสารลงทำธุระส่วนตัว หญิงสาวค่อยๆลืมตา ตรงหน้าเธอคือแขนของผู้ชายคนที่นั่งข้างๆเธอ เสื้อยีนแขนยาว ทำไมคุ้นจัง หญิงสาวหลับตาอีกครั้งและลืมตา รู้สึกแปลกๆ กัญญาวีหันมามองคนที่นั่งข้างๆเต็มตา เธอกระพริบตาทีๆ ยังไม่เชื่อสายตาตัวเอง ทำไมผู้โดยสารคนนี้ ช่างมีลักษณะท่าทางคล้ายกับผู้ชายที่อยู่บนรถทัวร์โดยสารเมื่อคืน เขาหันมาจ้องมองเธอ สายตาคมกริบและดุหลังแว่นสีชานั่น เห็นแวบเดียว หญิงสาวต้องรีบหลบ เธอยังไม่ได้ดูด้วยซ้ำว่า เขาหน้าตาเป็นยังไง แต่ดูจากเสื้อและกางเกงที่เขาสวมใส่ แว่นนั่น หมวก รองเท้า ใช่แน่ๆ หญิงสาวใจเต้นแรง นี่อย่าบอกนะ ว่าเป็นเขาที่มานั่งข้างๆเธอ ตั้งแต่รถตู้ออกเดินทาง จนอีกไม่กี่กิโลเมตร ก็จะถึงบ้านย่าของเธอแล้ว กัญญาวีนั่งตัวลีบ เธอขยับร่างเขาติดฝั่งหน้าต่าง ถึงรู้ว่าขยับไม่ได้แล้ว แต่เธอก็ยังอุตส่าห์ขยับ รถตู้ไม่มีที่รองแขนเหมือนรถทัวร์ ถ้ามีที่รองแขน เธอยังรู้สึกว่ามีสิ่งกั้นขวางไว้ แต่นี่โล่งมาก เหมือนคนตัวใหญ่จะรู้ เหมือนแกล้ง เขาขยับขามาเกือบชิดกับขาของเธอ นั่นทำให้หญิงสาวสะดุ้งสุดตัว กัญญาวีจำต้องหลับตาลงอีกครั้ง จะได้ไม่เห็นเขา รถตู้เริ่มเคลื่อนออกเดินทางอีกครั้ง หญิงสาวภาวนาอยากให้ถึงบ้านย่าเร็วๆ อีกไม่ถึง50 กิโลเมตร แต่สำหรับเธอทำไมมันช่างยาวนานจังเลย ถึงหลับตาอยู่ เธอก็ยังรู้สึกว่าผู้ชายคนข้างๆมองเธออยู่ตลอด โรคจิตหรือเปล่านะ อะไรมันจะบังเอิญขนาดนี้ เธอลืมตาขึ้นมาดู GPS จากโทรศัพท์ของตัวเอง และหลับตาลงอีกครั้ง ใจยังเต้นแรง เข้ามาได้ยังไง แล้วเขาจะไปไหน เธอบอกพนักงานรถทัวร์อย่างเงียบๆแล้วนี่นา หรืออาจเป็นการบังเอิญ หญิงสาวคิดวนไปวนมา รู้สึกปวดหัวตึ๊บขึ้นมาทันที กาลันสะใจไม่น้อย เมื่อเห็นหน้าตาของเด็กนั่น คงไม่คิดสินะว่าเขาจะโผล่มานั่งใกล้ๆ แถมได้นั่งติดกันอีกต่างหาก เขาก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ทำไมเขาถึงอยากจะเอาชนะเด็กนี่นัก หน้าตาก็ดูสวยดี ถึงจะไม่ได้แต่งหน้าก็ตาม ดูก็รู้ว่ารูปร่างดีมาก ก็นั่งมองหญิงสาวตลอดเวลาที่อยู่ในห้องอาหารของโรงแรม เสน่ห์ก็ไม่มี จริตจะก้านก็ไม่มี ดูทื่อๆ ท่าทางจะชอบสันโดษ ยังไงเขาก็รู้สึกหมั่นไส้อยู่ดี เห็นหน้าสวยนั่นแล้วรำคาญตารำคาญใจจริงๆ ไหนจะท่าทางระวังตัวที่ขยับหนีเขาอีก มีแต่คนอยากจะเข้าหาเขา เด็กนี่เป็นใครกัน กล้าแสดงท่าทางรังเกียจเขาอย่างออกหน้าออกตา อาการที่มองเลยเขาไป เหมือนเขาไม่มีตัวตน ขัดใจกับท่าทางแบบนี้นัก เสียมารยาท เขากับเด็กนี่ก็ไม่ได้รู้จักกันสักหน่อย แค่นั่งใกล้แค่นี้ ถึงกับออกอาการรังเกียจ ย้ายรถหนีเขา คิดหรือว่าจะหนีเขาพ้น คนอื่นอาจจะปล่อยเลยตามเลย แต่ไม่ใช่เขาแน่ๆ เป็นแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆ มาแสดงอาการแบบนี้กับเขาได้ยังไงกัน มันไม่จบแค่นี้หรอก การันรู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาอีก เมื่อเห็นคนข้างๆนั่งหลับตา หันหน้าออกไปข้างทาง เขาเพิ่งสังเกตว่า ผมของเธอยาวและหนามาก เขาจะคอยดูว่าหล่อนจะลงตรงไหน ทั้งๆที่เลยบ้านเขาแล้ว แต่การันไม่ยอมลง จนคนขับรถขับต่อไปเรื่อยๆ ไปต่ออีก10 กิโลเมตร รถตู้ก็จอดเพื่อส่งผู้โดยสารอีกครั้ง คนข้างๆเขาขยับตัว เตรียมกระเป๋า ขอโทษนะคะ ขอทางหน่อยค่ะ กัญญวีลุกขึ้นยืนเพื่อเตรียมตัวลง แต่ขาของคนที่นั่งข้างๆ ไม่ยอมหลบให้เธอ เขานั่งเหยียดขาแบบสบายใจ หรือว่าเขาหลับ ไม่นะ หญิงสาวไม่กล้ามองหน้าเขา คุณคะ ขอทางหน่อยค่ะ ฉันจะลง เงียบ กัญญวีหันไปทางคนขับรถ คุณครับ คุณหลับหรือเปล่าครับ ช่วยหลีกทางให้คุณผู้หญิงหน่อย เสียงคนขับรถตะโกนมาจากด้านหลัง เขาเดินมาเปิดท้ายรถ ยกกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ให้หญิงสาว คุณคะ หลับหรือเปล่าคะ ฉันขอทางหน่อยค่ะ กัญญวีตัดสินใจใช้มือแตะที่แขนของเขา เผื่อเขาหลับ ได้ผล เขาหลีกทางให้เธอ ขอบคุณมากค่ะ หญิงสาวถอนหายใจเสียงดัง ก่อนที่จะก้าวขาลงไปจากรถตู้ การันหันไปมองกัญญวีจนลับตา นี่เด็กนั่นเป็นอะไรกับบ้านหลังนั้น เขารู้มาว่าลูกของพ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าไปอยู่กรุงเทพนี่นา อีกคนน่าจะไปอยู่ที่นราธิวาส และเด็กนั่นเป็นลูกของใครกัน ต้องเป็นลูกหลานบ้านนั้นแน่ ไม่งั้นจะมาที่บ้านนั้นได้ยังไง การันเหยียดยิ้มที่มุมปาก สนุกแน่ อย่าให้เขาได้เจอละกัน เจอดีอีกแน่ๆ หน้าสวยนั่นลอยมาในหัวเขา ยิ่งทำให้เขาหงุดหงิดใจ นี่ถ้าเป็นผู้ชายเขาไม่รอหรอก ชวนตีแน่นอน โทษฐานทำให้เขาหงุดหงิดใจ การันโทรหาลูกน้องให้มารับเขาตามที่นัดไว้ เขาต้องนั่งรถย้อนกลับบ้าน ผ่านบ้านหลังใหญ่ที่ปลูกอยู่ในร่มไม้หลากหลายอย่าง ดูร่มรื่น เขารู้ว่าบ้านหลังนี้อยู่กันเพียงลำพังสองคน เคยคิดเหมือนกันว่าลูกหลานไปอยู่ที่ไหนกันเสียหมด ไม่มาดูแลคนแก่ทั้งสอง แม่เฒ่าเขาเคยเห็นที่วัดบ่อยครั้ง รู้จักมักคุ้นกับแม่ของเขา แต่ก็ไม่ได้สนิทกันมากนัก พ่อเฒ่ากับแม่เฒ่าเป็นข้าราชการเกษียณ อยู่กันแบบสมถะ เรียบง่าย ทำสวนพอให้ได้ออกกำลังกาย รู้สึกว่ามีที่ทางมากพอสมควร แม่เฒ่าชอบไปวัด บางครั้งพ่อเฒ่าก็จะขับรถไปส่ง บางทีแม่เฒ่าก็ไปคนเดียว ตักบาตรพระ หน้าบ้านทุกเช้า เขาเห็นบ่อยๆ เวลาขับรถผ่านหน้าบ้าน ไม่ยากเลย ได้เจอกันแน่แม่สาวน้อย กลันยิ้มที่มุมปาก นึกหมั่นไส้และสนุกขึ้นมาทันที